ดอกเก็ดถวาเจ้า เอฟ ซี ผ่อนี้เหรอ โอ้ จี่จุพุจะพะนี่ เอ้อ จี่เหียกู้จ้อกู้ยอดนะเจ้า ผ่อนี้เหรอ เอฟ ซี นี่ เอาของสวยๆ งามๆ จี่ๆ จ้อนๆ เอามาหื้อผ่อ หื้อกั๋นผ่อนะเจ้า นี่ดอกเก็ดถวา นี่ ปลูกไว้นะเจ้าเนาะ วันพระวันศีลเฮาก็ได้ถวายพระ นี่ มีจ้องใจ๊สะปะนะเจ้าเนาะ นี่ โอ้ นี่ถ้ามันบานแหมจะงามสักมอกใดบ่ฮู้นะ ต๋อนนี้มันจี่อยู่นะเจ้าเนาะ ปลูกไว้นะเจ้า ประมาณแปดต้นเก้าต้นในสวนในบ้าน เอาไว้ใจ๊งาน เอาไว้ใจ๊เวลาเฮาจะไหว้ครูเลี้ยงครูกา อี้นะเจ้า เฮาไปซื้อก็แปง บ่าเดี่ยวนี้ดอกนึ่งตกสองบาทเกิ่งกั๋นเน่อเจ้า เอฟ ซี ผ่อนี้ลอ เนี่ย เหมาะขนาดเลย นี่ โอ้ ดอก เนี่ย ผ่อเนี้ยสวยๆ ทั้งนั้นเลย อะโธ่ โธ่ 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 เต้าอี้เฮาก็ดีใจ๋ละ เฮาปลูกอะหยังไว้ เฮาได้หันผลหันดอก สวยสดงดงามต๋ามธรรมชาติ เนี่ย อืม ถ้ามันต้นใหญ่ กระดอกมันก็จะใหญ่ อันนี้ต้นมันน้อย มันก็ไปต๋ามธรรมชาติของมันนะเจ้าเนาะ นี่ผ่อต้นนี้เนาะ เนี่ย นี่ก็เอามาปลูกปี๋ตี้แล้วนะเจ้า แต่ต้นนี้ ฮะ ผ่อต้นนี้เนาะ โอ้ สวยจังเลย นี่ อือหือ ก่ำลังจี่ นี่มาผ่อต้นนี้เจ้า เอฟ ซี ต้นนี้ก็ดอกละเจ้า นี่ ดอกสวยสวย สวยงาม นี่ โอ้ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปถวายพระถวายเจ้าตี้แล้วเน่อ อืม ต้นนี้ก็จุ่มจี้จุ่มจิ๊ดเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ผ่อนี่เนาะ จี่มันนะเจ้า เอฟ ซี ต้นนี้นี่แมงมันใค่ขี้หน่อยนะเจ้าเนาะ บางทีเฮาบ่ได้อยู่บ้าน บ่ได้อยู่สวนเนี่ย เฮาบ่ได้มา เฮาเมาไปก๋านไปงาน แมงมาขี้มันบ่ได้มาไล่มันนะเจ้า เนี่ย ผ่อนี่ลอ มันก็จี่อยู่นะเจ้าเนาะ เนี่ย เอฟ ซี เฮาอยู่กับไฮ่กับสวน ปลูกดอกปลูกดวงพ่อง ปลูกนั้นปลูกนี้นะเจ้า บำบัดสุขภาพร่างกายนะเจ้า อายุเฮานักละ เฮาบ่เจ็บบ่เป๋นนะเจ้า บ่ป่วย บ่ได้ไปโฮงยุกโฮงยา เฮาอยู่กับธรรมชาติ ตื่นมาเมื่อเจ๊าเฮาก็ได้หันดอกหันดวง หันไฮ่หันสวน เต้าอี้เฮาก็มีความสุขละเจ้า โชคดีทุกท่านทุกคนเน้อ เอฟ ซี นะเจ้าเนาะ จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นและกั๋นนะเจ้า ไปไฮ่ไปสวน ไปต้งไปนา ไปแพะไปป่า ไปทำก๋านทำงาน ไปก๊าไปขาย ขอหื้อได้กำไรนักๆ เน้อ ทำธุรกิจสิ่งไหน ก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋าน เดินต้าเดินตางใก้ไก๋นะเจ้า ขอหื้อแคล้วคลาดปลอดภัยเน้อ มีลูกมีเต้าก็ขอหื้อสอนอยู่ถ้อยฟังกำ โชคดีทุกท่านทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเจ้า โชคดีเจ้า เอฟ ซี สวัสดีเจ้า